วันนี้ก็มาดูแม่ทองคำนะ ที่ให้ลูกสวยที่สุดนะฮะ ที่ลูกค้าจองไว้นี่แรมข้ามปีแล้ว เป็นชุดที่ 5 นะ ชุดที่ 4 หรือที่ 5 ของน้องนะครับ ตอนนี้อายุ 2 ปีกว่า ชุดที่ 4 ฮะ ชุดที่ 3 ก็คลอดออกมา 5 ตัว ลูกตายตัวหนึ่ง คือตัวเล็กเกินไป เลี้ยงไม่รอดนะ เขาไม่มีนมให้กินนะ ปกติได้แค่ 4 ตัวนะ มาปีนี้ครับบำรุงดีนะ อยากได้ 5 มั่ง แต่ก็จะพยายามเลี้ยงให้รอดนะ กับแม่ทองคำนะ แม่พันธุ์หลัก ตอนนี้ท้องจะใกล้คลอดแล้ว ส่วนลูกๆนะ ไซส์ 7 ไซส์ 8 กิโลนะ ลูกปีหนึ่ง ได้แค่หนักสุดคือ 6-7 กิโล เล็กมาก สวยมาก ตัวสั้น และสีทอง สีน้ำตาลด้วย ส่วนลูกของแม่ทองคำ แต่ลูกชุดนี้คือ นางสาวไทยจองไว้นะครับ ถ้าเป็นสีทอง ก็คือจองไว้ก่อนเลย แต่ก็รอลุ้นนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กับแม่ทองคำครับ หมูแคระบ้าน หมูแคระสีทองหนองคายนะ